ครับสวัสดีตอนแรกของวันที่26ธันวาคมพศ2565สวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101สวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วมุนเมียสี Uc พระโคซิ่งเลด และสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับครับสำหรับแรงนี้ทางคอกเขาก็มีงัวทองด้วยครับพี่น้องครับทองพอสติงเล่ใบหลอดครบมาเปิดแบงพี่แบงน้องด้วยครับ เป็นแม่ทองลูกตัวที่สองนะครับทอง3 เดือนกว่าสิเข้า4 เดือนครับ ใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องครับนี่ครับทองสติงเล่ครับพี่น้องครับ นี่ครับชัดเจนครับตัวเท้าทองเรียบร้อยด้วยครับพี่น้องครับใบหลอดครบครับ สูงอยู่130บวกลบ2นะครับพี่น้องครับ นี่ครับทางข้อประกันทองให้ด้วยครับพี่น้องครับทางข้อประกันทองให้3 เดือนจะเข้า4 เดือนตรวจเท้าทองเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับ ไอ้แม่นี่ทางข้อเปิดอยู่32,000 บาทนะครับพี่น้องครับ32,000 บาท ส่งฟรี150 กิโลเมตรเด้อครับพี่น้องครับหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันครับถ้าไกลหลายก็ต้องขอค่าน้ำมูกน้ำมันกันเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับ32,000 บาทครับจัดโปรช่วงปีใหม่เด้อครับพี่น้องครับแม่ทองสติงเล่ใบหลอดครบเด้อครับพี่น้องครับ จัดส่งฟรี150 กิโลเมตรบ่ต้องมัดจำเด้อครับพี่น้องครับรอจ่ายเงินหน้าบ้านเลยเด้อครับบ่ต้องมัดจำครับเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็โทรมาเบอร์โทรศัพท์ผมได้เลยครับ065-207-6884พิกัดกับตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับแม่ท้องสวยๆครับบ่ต้องรุ่นยากครับทางข้อประกันท้องให้เลยครับพี่น้องครับตรวจเศร้าท้องเรียบร้อยโดยหมอผู้ชำนาญงานครับ ลูกสองในท้องครับพี่น้องครับลูกสองในท้องท้องพอสติงเล่เลยครับพี่น้องครับ32,000 บาทนะครับพี่น้องครับ32,000 บาทอ้างๆครับ แม่อ้างดีครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ32,000 บาทจะส่งฟรี150 กิโลเมตร ย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องครับ065-207-6884พิกัดกับตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ สำหรับ พี่น้องเกษตรกรครับ อยากทักไอ้ message มาชมตัวจริงวิดีโอคอลมาชมตัวจริงก็ได้นะครับพี่น้องครับ เข้าไปใน Facebook ผมพิมพ์คำว่าคอกงัวมูนิเมียสี Uc พาโคซิง101ไอ้เราก็ทัก message มาวิดีโอคอลมาชมตัวจริงได้ครับถ้าท่านใดอยู่ไกลครับพี่น้องครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ32,000 บาทครับทองพอสติงเล่ใบหลอดครบเด้อครับพี่น้องครับใบหลอดครบนี่ครับ ใบหลอดครับ32,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ จัดส่งฟรีให้150 กิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์ทีนึงนะครับพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับ065-207-6884พิกัดตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ ขอฝากช่อง YouTube Uc พาโคซิ่ง101ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยด้วยครับพี่น้องครับเป็นช่องน้องใหม่ครับบ่มีคอนเทนต์ครับบ่มีตัดต่อด้วยครับพี่น้องครับ ท้ายจังไหนก็ปล่อยคลิปไปจังสั่นเด้อครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ